เจ๊สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับจอพาดูนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปที่น้ำตกนะครับผม วันนี้เราจะไปสำรวจ เส้นทางแล้วก็พื้นที่ที่น้ำตกนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมที่จะเข้ามานะครับผมเข้ามาเที่ยวประมาณนี้นะครับผมก็สามารถมาได้นะวันนี้เราพาเพื่อนๆหลายท่านนะครับผมไปสำรวจด้วยกันนะครับผม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็พร้อมที่จะไปแล้วนะครับผมไปไหนนะ
ไปน้ำตกครับ
ไปน้ำตกนะครับผมน้ำตกชื่ออะไรนะ
น้ำตกขุนแม่เวย หรือว่าแม่ปอคี
น้ำตกแม่ปอคีนะท่านผู้ชมครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะท่านผู้ชมไปดูกันว่าเส้นทางจะเป็นยังไงแล้วก็ไปสำรวจพื้นที่ใน จุดน้ำตกนะครับผมแล้วก็เส้นทางด้วยว่าจะเป็นยังไงนะครับผมวันนี้ก็ พวกเราก็พร้อมที่จะไปแล้วครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นนะท่านผู้ชมเราไปกันเลยครับผมไปดูกันนะฮะ ตรงนี้ คนเดียวไม่ไหวไหม
ไม่ไหวมั้ง
เอ๊ะนี่บุกเราตอนนี้ก่อน เนาะ
จบแล้ว น้ำป้านี่เลย
หนึ่งสองสาม
มาก็ต้องไป มาก็ต้องไปช่วยเนี่ย
เจ้า โอ้โห ยกยกยก โอ้โหท่านผู้ชม นี่คือดินสไลด์นะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็เก็บกวาดเรียบร้อยแล้วครับ โอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็มาถึงที่น้ำตกแล้วนะครับผมเดินไปอีกหน่อยนึงก็ถึงแล้วนะครับผมเราจะขับรถไปนะฮะท่านผู้ชมครับคือจะให้ท่านผู้ชมเข้าไปชมใกล้ๆกันเลยนะครับว่าน้ำตกที่แม่ปอคีนะครับจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคท่านผู้ชมตามผมไปเลยครับไป โอ้สวัสดีครับผม อันนี้คือ ตอนนี้นะครับผมคือเราจะ เราจะตักหญ้านะครับผมเพื่อให้ท่านผู้ชมทางจะได้ไม่แคบนะฮะท่านผู้ชมครับโอเคตอนนี้เราก็จะไปต่อนะท่านผู้ชม ไปดูข้างล่างกันนะครับผม นี่คือเพื่อนๆที่มาด้วยกันนะครับผม <laughs> ผมมาจะช้าหน่อยแต่ก็มาถึงนะท่านผู้ชม โอเค นี่คือน้ำตกแม่ปอคีนะท่านผู้ชมครับ โอเค โอเคท่านผู้ชมตอนนี้คือเราจะพัฒนาตรงนี้หน่อยนึงเพราะว่าตรงนี้มันเก่าแล้วนะครับผม ขยะเราจะเก็บนะฮะ คือเราสำรวจพื้นที่ที่น้ำตกแม่ปอคีครับผม ตอนนี้คือจะให้เพื่อนๆถางหญ้านะครับผม สักครู่หนึ่งผมก็จะทำเหมือนกันนะครับตอนนี้คือถ่ายรูปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันก่อนนะฮะ ดูบรรยากาศครับผมรอบๆนะครับผมวันนี้ฝนตกทั้งวันนะท่านผู้ชมครับคือที่เราเข้ามานี่คือวันนี้วันพระนะฮะเรา ถ้าวันไหนวันพระนะฮะท่านผู้ชมครับคือบ้านแม่ปอคีคือจะพัฒนาหมู่บ้านนะฮะ นี่ครับน้ำตกแม่ปอคีนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเข้ามาช่วงนี้นะฮะบอกเลยว่าสวยงามมากๆครับผมแต่ถ้าเข้ามาช่วงฤดูร้อนนี่จะ ไม่ค่อยมีน้ำเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ คือท่านผู้ชมต้องเข้ามาช่วงนี้นะครับโอเคท่านผู้ชมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องจอพดูด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ผมก็มีเพียงเท่านี้ครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องจอพดูด้วยนะครับผม ถ้าอยากเข้ามาเที่ยวนะครับผมก็สามารถเข้ามาได้นะครับผมยินดีต้อนรับเสมอนะครับผมกับข้าวกับปลามีเยอะแยะนะครับผมไม่ต้องห่วงครับผมแต่เรื่องขนมนี่หาเองนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ พัฒนาอยู่นะครับผม เราตัดหญ้าตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็กลับเลยนะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับที่เราตัดอันนี้คือจะทำให้ถนนนะฮะ จะกว้างๆหน่อยนะฮะ เพื่อ ท่านผู้ชมเดินมา ขับรถมาจะได้เห็นเส้นทางแบบดีๆหน่อยท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ เห็นหน้าไม่ชัด ให้เห็นชัดๆเลยนะฮะ
บ๊ายบาย
นี่คือจังเล็กนะฮะ จังเล็กอยู่โรงเรียนนี้นะครับ โอเคท่านผู้ชม บ๊ายบายครับผม